หวังว่าเสียไม่ได้จะได้รับอะไรกลับไปบ้างนะครับ
ตอนไฟอุโมงค์มีใครไปบัฟเขา SMG ไหม
เอาบัฟไม่ได้กระสุนปืนไงพี่ SMG
เองทำผิดเองต้องแก้ไขเว้ยไม่ใช่แก้ตัวเว้ย
เดี๋ยวฝากนายกซอจัดการด้วยนะครับเรื่องพูดคุยอะไร
ได้ครับจะเดินงานเองคืออะไรเนี่ย
คืออะไรเนี่ย
สวัสดีครับพี่ทำอะไรกันครับ
เอาสู้ๆแล้วกันเด้อขึ้นรถก็ไม่ได้แทงอุ้มก็ไม่ได้เด้อ
ไปไหนก็ไม่ได้
เออดีไว้เชี่ยโอ้แล้วกว่ามันจะวิ่งถึงอ่ะมึงบอกหลวดดิมึงบอกหลวดดิ
ทำไมไปนานกันจังครับสองคนนี้
คุณตำรวจครับมีมีมีเสียไม่ได้วิ่งอยู่นะครับทางขึ้นสภาเขาโดนล็อกมือครับ
อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพี่
ครับ
ได้ลองเช็คเพื่อนตัวเองกัน
พร้อมแล้วครับ
ว่ามาคบกันยังจะคุยกันเลยไหมคะเสียไม่ได้พร้อมหรือยังคะ
เสียไม่ได้พร้อมแล้วครับ
โอ้ยครับ XD น่าจะพร้อมแล้วอ่าเป็นยังไงบ้างครับเล่น story นี้
สนุกครับสนุกสนุกครับก็หวังว่าเสียไม่ได้จะได้รับอะไรกลับไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านไฟหรือว่าด้านบทเรียนอะไรต่างๆก็ตามแต่เอาจบก็จบครับจบก็จบไม่มีอะไรค้างคาครับ
ครับฝั่ง เอ็ม ดี ก็ขอบคุณ XD มากครับสนุกมากเลยครับได้ประสบการณ์เยอะเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝั่ง XD ไม่มีอะไรกับหน่วยงานครับไม่มีกับหน่วยงานครับ
ขอแสดงความยินดีกับ XD อีกรอบนะคะที่ชนะ story นี้ไปด้วยสกอร์ สามสิบห้าต่อศูนย์ยินดีด้วยครับ
ครับผม
ในเรื่องของหน่วยงานมี feedback ด้านไหนไหมคะ
ไม่มีครับ
SMD ไม่มีครับ
งั้นก็จะได้รับ protect ทั้งสองฝ่ายเลยฝั่งละ สิบสี่ วันจะเลือกรับไว้ไหมคะ
XD ไม่รับครับ
SMD รับครับ
โอเค
ไม่จะรับทำไมวะในเมื่อมันจะตีกับเทียอยู่แล้ว
ขอบคุณทั้งสอง
ผมเคารพมัน
เลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสภาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวแทนรับเกียรตินะคะ
กูคาใจแล้วใครยิง
เดอร์รับเนี่ย
กูคาใจจัดเลยใครยิงตอรอวะ
ฮัลโหลพี่
พี่บอสอารมณ์นั่นเลยนะพี่
อะไรวะไอ้โจไปเราไปเราไปแลนก็ได้ปะไปรวมแลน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 รวมแลนรวมแลนรวมแลนวันนี้มันเล่นดูอ่องๆไงไม่รู้อ่ะวันเนี้ย ไม่ได้เล่นนานมั้งผมว่า
น้องคือตอนนี้นะพี่บอกว่าอย่าทำรถติดเป็นไม้นะน้อง
รวมแลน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 
หลังจากนี้ก็ก็คือเอาไฟไว้ก่อนแล้วนะเรื่องพวกเราต้องทำอะไรกันไม่หมดกันแล้วเว้ย
โหลได้วะเมื่อกี้ตอนไฟอุโมงค์มีใครไปบัฟเขา SMG ไหม
อะไรนะ
มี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 
ใครใครพูดวะ
ไอ้เหี้ยใครไปหาพูดอ่ะไอ้โก้เอาอย่างนี้
ไอ้โคอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยโคมึงรู้ปะเนี่ยมึงมันบัฟไม่ได้นะเว้ย
ก็มึงใส่แล้วก็
พี่เด้อพี่เด้อพี่เด้อพี่
อะไรวะพี่
พี่เด้อพี่เด้อ
เสียก๊อตเสียไม่ก๊อต
ไปบัฟเอ็ม
เสียไม่ก๊อต
ก๊อตก็คือเสียไม่หัว
ขอใช้บอลแป๊บนึงได้ไหม
อ่า
อ่าพี่เด้อผมยืนเหม่อแล้วผมรับเหรียญมาให้พี่แล้วนะพี่เรียบร้อยแล้ว
โอเค
ยืนมือ
ไอ้โก้มันจะหมายถึงว่าเสียไม่ก๊อตก็คือเสียไม่ดี
มึงระวังหน่อยนะเว้ยเหี้ยเรื่องการบัฟเรื่องอะไรอ่ะมึงอย่าไปดูมาเยอะ
ไอ้กูเนี่ยเสียไม่กูเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคอีกแล้วเลย
มาคุยแลนเลยมาคุยแลนเลย
ไปแล้วไปแล้วโอ้ขอโทษแล้วรถผมมันมันหายติดไหมครับผม
โอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยอัดมุมขนาดเนี้ย
เอามึงดู
มุมขนาดเนี้ย
ขนาดกูไม่รู้ว่าเป็นใครกูยังขอโทษเลยเห็นไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยรถกูติดแกเลย
กูคาใจนะกูบอกให้ไอ้เหี้ย
ไอ้พี่
เอ็กโซดัสพี่คาใจนะบอกก่อน
เอาเหรอพี่เจ้าเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นใครเลยพี่ยังขอโทษเลย
ถูกถูกถูก
เหี้ยรู้อ่ะเต็มที่ก็กดเอาตังค์เอาของ
คืนผมไปละ
ไปจะไปแล้วเหรออยู่ยีท่านี้ด้วย
อ่ะแล้วทำไมมาเป็นสภาพเนี้ย
ในในในเรียกที่รักสิ
เฮ้ยคุยก่อนคุยก่อนอย่าเพิ่งไร้สาระคุยก่อน
เชิญครับเชิญ
เชิญก่อนเชิญให้หน่อยครับ
เฮ้ยมาเรียกที่รักที่อะไรตรงนี้วะ
มีแค่นี้เหรอ
คืออะไรเล่นตอนนี้จบแล้วตอมอเลยเหรอหรือไง
โอ้งอมเลย
ไอ้ดอกก่อนดิเฮ้ยขอไอ้ดอกตีหนึ่งมันนัวๆเนี่ย
นี่จบแล้วแม่งไปกลับตัวกัน
กังแตกกังแตก
โดนแทงออนไลน์นะถ้ามึงไม่อยู่อ่ะ
ว่ามีใครไปบัฟเขา SMG หรือเปล่าตอนอุโมงค์ตะกี้
ไอ้โค้
สารภาพดิ
เขาเขาบอกว่าเป็นเด็กใหม่ด้วยนะ
รู้ด้วย
ปีก้าพี่บอส
ไม่มี
แต่พี่บอสไม่น่าบัฟ
ไม่ใช่กูอ่ะด่าแค่แก๊งแตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมไปของผมให้ก็ได้พี่ผมอยู่ในวงนั้นพอดี
ตลอด
ได้ยิน
อ่าอ่า
แต่แต่ผมได้ยินจริงพี่แป๊บ
ใครใคร
มีคนบัฟใช่ปะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวถามไอ้โค้ก็ได้ถาม
ไม่ไม่ไม่กูกูว่าให้มันยอมรับดีกว่า
ไอ้เหี้ยเรื่องบัฟมึงบัฟให้มันอยู่ในกรอบ
ไอ้ใครบัฟเอ็มจีป่ะ
ก็ขอโทษผมผมเอาบัฟไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เรื่องใบอ่ะบัฟไม่ได้บ้านเรื่องใบเรื่องอะไรพวกนี้มันบัฟไม่ได้
เรื่องใบเรื่องกฎเรื่องอะไรมันบัฟไม่ได้เว้ยน้อง
เรื่องในประเทศ
กระสุนปืนไงพี่ SMG
เฮ้ยมัน
มันยังไม่จบเนี่ย
คือไอ้โค้พี่จะบอกให้นะเว้ยเองทำผิดเองต้องแก้ไขเว้ยไม่ใช่แก้ตัวเว้ย
เออเนี่ยที่อย่างที่มึงพูดอ่ะคนเรามีข้อผิดพลาดกับข้อดีอ่ะมึงข้ออ้างแหละตอนนี้
ขอโทษครับพี่โอ้ยผม
ไม่เป็นไร story นี้โคโคได้บทเรียนเยอะเลย
บางจังหวะมึงรู้ต้องรู้ก่อนว่าอะไรควรเล่นไม่ควรเล่น
แต่เพิ่งสอนไป
ไม่ไม่ไม่คืออย่างถ้าเป็นแก๊งอื่นถ้าเขาแบบเอาใบมึงอะไรเขาเอาได้นะ
โดนนะหัวก่อนโดนนะอันนี้น้องมันมา report ให้กูฟังว่า
top form จริงนะมึงเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วขอโทษ
โอเค
ก็เดี๋ยวค่อยขอโทษ
เก่งมากไว้เก่งมากเล่นภายในวันเดียวจบไวไวจะจัดเลยวันนี้ ก็แต่ก็มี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 ผิดพลาดมีมีมีผิดพลาดมีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวเรามาเย็บแยบกัน ก็อย่างน้อยเล่นเล่นเอาเล่นเอาประสบการณ์ตรงนี้ดีกว่าแก๊งเรามันก็เพิ่งขึ้นใหม่ด้วย ว่าก็เล่นเล่นเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปแก้ไขดีกว่า
เล่นร้อยครั้งแม่งเป็นเหมือนเดิม
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอพูดเลยนะพี่ค่อนข้างซีเรียสเรื่องอุ้มเว้ยเวลามึงอุ้มกันอ่ะทำไมมึงชอบติดเล่นกันอ่ะมึงเอาจริงจังกันหน่อยดิ
อืม
ไอ้เหี้ยถ้า story ที่มันเป็น story จริงจังแล้วมึงยังเป็นอย่างเงี้ยกูบอกเลยเขาลีกันได้เขามาสวน
ยังไงก็แพ้
กูกูถึงบอกไงไม่ว่าไม่ว่าจะชิลแค่ไหนมึงห้ามติดเล่นเว้ยเฮีย
กูบอกว่ายังไงก็แพ้เว้ย
กูกูเป็นตัวอย่างเนี่ยน้อง
ต้องรับใจได้กับว่าถ้ามึงอยากเจอเขาจริงๆอ่ะถ้ามึงสภาพเนี้ยมึงอย่าไปเจอเถอะอุ้มกันอย่างกากเลย
เหมือนเหมือนเหมือนที่เคยบอกไม่ว่าจะยังไงก็ช่างไว้เล่นทุกครั้งไม่ให้เหมือนเล่นจริงเว้ยมึงแบบไม่ไม่ติดเล่นนู่น
คนเหนื่อยกูบอกเลยนะเป็นพี่ เจ อาร์ นะ
ลูปก็ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเลย
พี่ เจ อาร์ เขาเหนื่อยสุด
เพราะว่าเขา reset ได้ loop โดนตีร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นแก๊งอื่นอ่ะอันนี้มัน
มึงมึงไม่สงสารใครมึงสงสารเพื่อนสงสารกูบ้างเว้ยเฮียคนที่เขาแบบจริงจังอ่ะคนที่เขาตั้งใจเล่นอ่ะ
เพราะกูอยากกูเห็นอย่างอาโมโหเนี่ยโมโหก็
เฮ้ยทำไมมันเงียบไปหมดวะไอ้เหี้ย
ตอนอุ้มอุ้มอยู่ไอ้เหี้ยเขากำลัง report ดีๆมึงติดเล่นกันนู่นนี่นั่นกันคือบางทีอะบางสถานการณ์มึงติดเล่นได้ตอนที่มันไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสมึงติดเล่นได้เว้ยแต่เวลาแบบเพื่อนต้องการ
เขาจะ report เขาจะอะไร
เพื่อนจะ report อะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันมันมันก็ต้องแบบเว้นให้หน่อยอ่ะ
อืม
ไม่ไม่แล้วคนติดเล็บไม่ใช่ใครนะเยี่ยโคคนเดียวเลย
ไม่อยาก
พี่โมไปไหนพี่โมไปไหนวะ
ไม่อยากดูจริง
เลย
มันมันหลายคนมันหลายคน
ทุกคนแหละมันหลายคนไม่
ไม่ไม่ไม่ก็จำไว้ตรงนี้ก็ว่าจริงๆแล้วอ่ะเพราะถ้ามึงเจอของจริงจริงๆอ่ะมึงไม่กล้าติดเล่นหรอกแต่ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนกูจะบอกให้ว่ามันชิลแค่ไหนอ่ะมึงอย่าประมาทเว้ยมึงอะชอบประมาทกัน
แล้วเรื่องเกมในเมืองเนี่ยพี่ขอเลยว่าไม่ว่าอะไรใครเลยเว้ย
เขากูทุกอย่าง
เซตได้จริงนะเว้ยสี่เคสเลยนะเว้ยในเมืองอ่ะรอบเนี้ยแค่รีเนี้ยสี่เคสนะเว้ยที่มึงเกมในเมืองกันอ่ะถ้ามันลากยาวนะมันไม่เล่นหรอกสามสิบใบอ่ะปกติ
เราเราเราพูดเรื่องเรื่องนี้ทุก story เลยนะเรื่องเกมในเมืองเนี่ย
เวลามึงชนะ fight แล้วอ่ะมึงต้องชนะให้ขาดจบให้เร็วสกอร์มึงต้องมึงต้องมามากกว่าที่เป็นปกติที่มึงเคยผ่านมา
ต่อให้สกอร์มันขึ้นทีละนิดอ่ะถ้ามึง loop นอกเมืองอ่ะมันมันไม่แตกร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยแต่ถ้าในเมืองเขา reset ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยอันนี้มึงต้องแก้กันเว้ยกูเข้าใจว่าอยากสะบัดฮออยากสะบัดฮอ
นี่เหมือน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 ที่ผมเคยพูดเหมือนเหมือนที่เคยพูดไปว่าในเมืองอ่ะเล่นได้ไม่ใช่ว่าไม่ให้เล่นก็คือว่าพอแบบอุ้มอยู่ใช่ไหมแล้วตำรวจอยู่นอกเมืองเยอะมึงแค่ขับเข้ามาแป๊บเดียวแล้วมึงก็ออกแค่แป๊บเดียวเว้ยแค่แบบขับผ่านอะนึกภาพไหมมันดึงเวลาไม่ใช่แบบมาขับวนเล่นขับแช่ขับอะไรเงี้ยในเมืองอ่ะ
ถ้ามึงไม่มั่นใจมึงก็ไม่ต้องเล่นในเมืองเลย
มันน่าจะมันน่าจะหนีออกนอกเมืองกันเป็นกันอยู่นะว่า
อะไรครับรีซอร์ excluding ครับรีซอร์ข้อยกเว้นครับ
มึงฝืนกันฝืนตรงที่ว่ามึงเจอตำรวจไล่เยอะแล้วมึงคิดว่าเออกูไหวแหละกูไหวแหละเพราะว่ากูฉลาดได้อะไรเงี้ยล้อไม่แตกแต่ถึงเวลาจริงอ่ะมึงก็รู้ว่าถ้ามันบั๊มพลาดทีเดียวอ่ะคือมันเกมเลยเว้ยจริงๆมึงเจอตำรวจมึงออกนอกเมืองเลยแค่นั้นเลยกูก็ขับอย่างนั้นอ่ะกูก็มีแว็บมาในเมืองนะแต่พอกูเจอกูขับออกเลย
ใช่
ใช่
กูไม่ล้อแตกไม่อะไรเลยเว้ย
ถูก
ใครใครที่มันไม่ชัวร์มึงก็ไปโคเคนกับเบต้าก็ได้นะเว้ย
อืมโคเคนก็ work โคเคนก็ work พูดถึงเวลามันกระจายกัน
เขาโคเคนเขาตันไม้น่ะ
ไม่ไม่โคเคนอะถึงมันเกมมันมัน loop ได้อยู่แล้วไง
นี่นี่คือคือต้องบอกว่าเราอ่ะไอ้เพื่อนบางคนอ่ะมันโฟกัสว่าเคสนี้มันต้องเออนู่นนี่นั่นเกินไปไปคือบทสรุปอ่ะมึงเล่นนอกเมืองเงี้ยพอมึงเกมเพื่อนก็ loop ได้มึงก็ได้อุ้มใหม่ก็แค่นั้นเอง
มันพูดแล้วมันเข้ากูหมดเลย
มันง่ายเว้ย
แปลกๆว่ะ
ใช่
ไม่ต้องดูใครดูพี่เลนอ่ะไอ้เหี้ยเขาไปอุ้มเขาโคเคนเอาซีโน่ขับเลยนะไอ้เหี้ย
สองเคสที่กูเหมือนกูอุ้มเขาผีไปเขาตกปลาไปเขาเหมืองวนอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไปไหนเลยเออกูกูก็เล่นอยู่อย่างนั้นอ่ะเออ
ไม่ไม่ครับ
ไม่ไม่กูกูถามยังเจคอบหน่อยน้องเป็นอะไรทำไมทำไมน้องขับเกมบ่อยจังมึงขับยังไงวะ
ตอนนี้
ขับยังไง
จะดวงซวยพี่ดวงซวย
อ๋อ
เจอแต่ฮอเลย
ไม่ไม่พี่แต่
ทำเกมไปกี่รอบหมดแล้ว
สองรอบผม
ทำไมมึงมึงโลกเหรอเวลาเจอฮอ
ไม่เพื่อน
ไม่เจอฮอมันแตกร้อยอยู่แล้วพี่โดนยิงยาว
ไม่แต่กูไม่เจอตำรวจไม่เจออะไรเลยนะ
อันนี้มีใครมีมีใครเกมมากกว่า
รอบที่แล้วเจคอบเขาอ้างคือขับเบลเลอร์รอบนี้อ้างอะไรน้องอ่ะ
อะไรผมเอาอื่นครับ
ขับซีโร่
ไม่ไม่มีมีรอบนี้ใครมีมีเกมมากกว่าสองสอง
ไม่เพิ่งบอกกูว่าเอาห่อใหม่
เอางี้แหละคือคือเอาจริงอ่ะมันไม่ไม่ได้มีใครดุอะไรเว้ยมันแค่ว่าปรับปรุง
อยากให้ปรับปรุงอยากให้พัฒนาเว้ยที่มันจะได้รอบหน้ารอบหน้าจะได้ดีกว่านี้
ถ้าเจอแก๊งนั้นอ่ะมึงก็รู้อยู่อ่ะถ้ามึงอยากอยากแบบเจอแบบว่า
ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวกับแก๊งไหนหรอกตอนนี้คือมันมีมันมันคือตอนนี้มันมีหลายแก๊งเว้ยที่เราที่เราจะต้องเจอในอนาคตอะกูบอกให้
ใช่แต่หมายถึงว่าเพิ่มไฟไงหมายถึงว่าถ้าเจอทุกครั้งเราแพ้แต่เราแพ้เพราะอะไรหลุมแตก
แพ้เออแพ้เพราะหลุมจริงนะไอ้
ใช่เราหลุมแตกเราต้องฝึกตรงหลุมให้แข็งเว้ยถ้าพี่พูดตรงๆอ่ะถ้าอยากชนะแบบชิวๆเลยอ่ะ
แพ้เพราะ
อย่างอื่นเรา
พูดตรงๆพูดตรงๆอ่ะถ้ามึงเจอของแข็งอ่ะในวอลมึงต้องสุขุมคือมึงต้องแบบมึงมึงมึงต้องเป็นเป็นกว่านี้ไม่ใช่มึงคือเรื่องไร้สาระ
ดูอย่างพี่เจียวันนี้ดิเฮียเขาคอบอกโรงพยาบาลตั้งหลายรอบไม่มีใครฟังเขา
อ่ะใช่นี่นี่นี่นะที่ที่ผมที่ผมอยากไอ้ที่ผมจะ report ก็คือเรื่องเรื่องนี้แหละก็คือว่าในวอลอ่ะคือมันติดเล่นเกินไปเว้ยมันไม่ใช่แค่ story นี้ไงมันสามสี่ story ที่ผ่านมาแล้วพอเกมเราเริ่มนำปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มแบบว่าคือแบบยังไงก็ได้เฉยๆแบบไม่ได้โฟกัสอะไรขนาดนั้นเวลาเพื่อนพูดก็พูดแบบมีเพื่อนแบบจริงจังแต่ก็ยังแบบไปแบบเล่นได้อ่ะสมมติว่าโดนเขาไอ้โคเคนก็แบบเขาไม่รักนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นคือมันแบบไปทางเล่นอ่ะมันไม่จริงจังกันอ่ะ
เขาไม่รักที่อะไรวะแกพูด
ถ้าตีกับ GAGEENANG ไดมอนเฮดนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยแก๊งที่เขาแบบเออนั่นแหละ
ไม่มีอะไรหรอก
ให้แบบ
แต่แต่แต่เยี่ยผมรถติดบ่อยจัดเลยนะมึงเนี่ยวันนี้เป็นไรวะซองกัน
มันมันเล่นได้เว้ยแต่มันต้องเล่นให้ถูกจังหวะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช้วอล
อ่ะทีนี้ขอขอเลยนะตรงเนี้ยแบบว่าตีหนึ่งอ่ะใครอยู่ได้อยากอยากให้อยู่นะเพราะว่าวันนี้วันนี้เราเจอลูกลูกนัวคือมันมันต้องใช้จำนวนคนจริงๆเว้ยถ้ามึงน้อยกว่ายังไงก็ไม่ไหวกูพูดเลยคนมึงต้องพร้อมตลอด แล้วก็แล้วก็ เราจะซ้อมไหมเจเรามีแผนซ้อมป่ะออตากูเห็นแฟมเขาก็ซ้อมนะ
เอาจริงพี่
เออว่ะวันนี้เออว่ะเหี้ยจริงวันนี้
แล้วแล้วคนอ่ะเรื่องเรื่องเรื่องคนมึงมึงคิดว่าไงอ่ะเขามีคนสลับหรือยังอ่ะสี่คนอ่ะของเคียวสวยอ่ะหรือไงหรือจะเอาย่ากลับมาไหมหนึ่งสล็อตอ่ะย่ามันว่างแล้วอ่ะ
ไอ้ย่าไอเดอร์ไงไอ้ย่าไอเดอร์
กลับมาแล้ว
เออ ก็เหลือสอง
เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องถาม
ซ้อมสักวันหนึ่งไหม
อ่าเขียวเขียวลองถามดูก็ได้
อ่าเดี๋ยวพี่ถามให้
ลองถามดูเขียว
เขาเขาไป
โทมัสยกมือไป
โทมัสมีอะไร
ไม่มันแข่งวันเดียวเจต้องลองถามว่าสะดวกมาไหม
ก็พูดสิโทมึงจะพูดอะไร
เหงาคืออยากแข่งด้วย
อ๋อคืออยากก็พูด
อัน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 นี้อันนี้ได้ไหมครับก็คือว่า ผมน่าจะต้องให้คนอื่นมาแทนครับเพราะว่าผมเดินทางวันที่ สามสิบเอ็ดตอนเช้า
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่
แต่ไปเล่นมีดแต่โทมัสมันอยากเล่นไม้ไม่ใช่หรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทำทำ
แล้วแสนแสนคิดว่าจะออกสล็อตจะพักช่วงไหนครับ
เอ่อ ผมอยากช่วยแก๊งอยู่ครับสักสามสิบเอ็ดอะไรเงี้ยเล่น airdrop ช่วยก่อนเพราะว่ามันมันมันยังได้อยู่
เอาจริง
ก็วันเดียวอ่ะ
ถ้ามึงถ้ามึงจะออกมึงออกเลยดีกว่า มันจะได้เอาคนมาแทน
เออพวกกูได้หาคนมาเลยไหม
เอางี้เอางี้
เอาเอาเป็นนี้ดีกว่า
เอางี้เอางี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้
ใช่ใช่เอาเอาเป็นพรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเอา
พี่ไม่รู้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็ได้มั้ง
ทำงานพี่ทำงาน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ครับใช่
ไม่ได้ไปหา โอ ซี
เฮ้ย
ไม่ไปไม่ไปทำงานทำงาน
ไม่เหมือนตัวเองนะบอก
อ่าโอเคถ้างั้นวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเว้ยก็ เก่งมากเก่งมากวันนี้เดี๋ยวตีหนึ่ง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  airdrop อย่าลืม
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เออไอ้เหี้ยมันอย่าลืมนะเว้ย มันขับรถตกกัน
One two three let's go โอเคสตาร์ทาวเรามาช่วยกันดึงดาวตาจังหวะโจโจไอโตโตข้ามมันอย่างพาววันนี้ไม่กลับบ้านผมรู้สึกจะมึนเมาตำรวจจับกูใส่กงไม่อย่างเอาหมอฉีดยาเข็มยังไม่ต้องเบาช่วยกระทืบผมที่ไม่อยากดาวตอนนี้ผมอยากนอนลงไปป่าจูบกับพื้นนอนหลับยาวๆอ่ะนายกไม่เสกคงเสกของประเทศดีๆตามมันเลยไอ้น้องสภาพมันตำรวจ